สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวต้นคือเก่าครับพี่น้องครับทางช่องบ่าวต้นผู้คุมไทบ้านครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวต้นสีสวยๆในจักหน่อยครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวต้นก็บ่มีเมนูอีหยัง มาแนะนำพี่น้องครับมื้อนี้คืออยากกินส้มครับพี่น้องครับ นี่ครับผมก็เลยได้ ไปตลาด นะครับพี่น้องไปเห็น มองดูครับส้ม ผลไม้รากไม้นะครับมีเจ้าของเปรี้ยวๆส้มๆทั้งนั้นเลยพี่น้องครับบาดนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดแจ่วปลาแดกครับพี่น้องครับ ตำแจ่วปลาแดกแซ่บๆกินครับพี่น้องครับก็สิแซ่บดีครับใส่กระเทียมครับพี่น้องครับจี้กระเทียมจี้พริกเรียบร้อยครับวันนี้ก็เลยสิว่ามาสิมาตำแจ่วปลาแดกครับพี่น้องครับ ตำแจ่วปลาแดกกินกับส้มครับพี่น้องครับ ไปลุยกันเลยพี่น้องเลยบัดนี้บ่ต้องซ่า ครับ แต่นั่นซื่อๆแต่คิดซื่อๆก็น้ำลายแตกจั่วๆแล้วเด้อพี่น้อง เด็ดกวนบักพริกครับพี่น้อง นี่ครับกวนบักพริก ใส่ลงไปเลยครับผม หอมครับบัดนี้หอม หอมเรียบร้อยครับบัดนี้ก็เป็นกระเทียมครับพี่น้องครับ กระเทียมเผากระเทียมจี ครับพี่น้องนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับหอมนะครับหอมกระเทียมแล้วก็บักพริกจี้ครับพี่น้องครับ ครบเรียบร้อยแล้วบัดนี้ตำเลยพี่น้อง ตำให้มันแหลกครับ ตำแจ่ว ตำแจ่วปลาแดกต้อนครับพี่น้องครับปลาแดกต้อนปลาแดกโตครับ ครับผมแหลกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม signature ของเฮามื้อนี้ครับพี่น้องครับปลาแดกครับพี่น้องครับปลาแดกปลาแดกปลากระเดือดหรือว่าปลากระดีนี่แหละพี่น้อง อือหือหอม หอมคักเด้อพี่น้อง ปลาแดกปลากระเดือดปลากระดีนี่ครับเป็นบ่นี่ตัวปลาแดก ใส่เลยพี่น้อง เอาแต่ตัวใส่ นี่ครับผม เรียบร้อยครับพี่น้องครับ หอม อันปลาแดกอันนี้เอาเอาแตะโตมันพี่น้องบ่ได้เอาน้ำ น้ำเฮาสิมาใส่นี่แทนครับพี่น้องครับ น้ำสิมาใส่ปลาแดก ตำนัวแทนครับผมใส่น้อยนึงครับพี่น้องให้มันกลมกล่อมซื่อๆครับผม นี่ใส่พอมันกลมกล่อม น้ำปลาครับ เบียดลงไป นี่ครับ ผงนัวครับพี่น้องครับผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่ลงไป ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายนี่ครับย่านบ่เผ็ดครับพี่น้อง ย่านบ่เผ็ดเอาพริกป่นลงไปอีกครับพี่น้องพริกผงบ้านเฮาเนี่ยครับ ใส่ลงไปอีก ย่านบ่เผ็ดคันว่าเป็นแจ่วนี่คำว่าแจ่วนี่มันต้องเผ็ดเด้อพี่น้อง ต้องเผ็ดต้องนัว ครับ นี่ ใส่เลยพี่น้องบัดนี้ ซิมก่อนพี่น้องบัดนี้ ชิมปลาแดก อืม แซ่บแต่ว่า ขออีกจักหน่อยก่อนครับเนี่ย ขอผงนัวจักหน่อย อืมเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับผมตำแจ่ว ปลาแดกเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรามากินกับ ของเปรี้ยวของส้มนะครับพี่น้องครับไปไปกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแล้วครับบัดนี้อยากคักแห้งบัดนี้ ครับพี่น้องครับนี่ครับผมหมากไม้หมากไหลของเฮาก็ พร้อมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แจ่วเฮาไปตำมาบางหันนี่ครับนี่ครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องแจ่ว อืมแจ่วปลาแดก เบิ่งดูพี่น้องพูดนะครับ โอ้ยหอมปลาแดกครับพี่น้อง ปลาแดกเป็นต้อนเป็นต้อนเลยครับพี่น้อง ครับผมมาเด้อครับพี่น้องมากินนำกันครับพี่น้องครับมากินส้มนำกัน พูดนะครับมีหลายอย่างหลายแนวเด้อพี่น้องอันนี้ก็เป็นบักกอกน้ำครับพี่น้องครับ อันนี้บักกอกน้ำ อันนี้ก็เป็นอัน บักขามป้อม ครับพี่น้องบักขามป้อมอันนี้บักท่านครับพี่น้องบักท่าน อืม อันนี้ ลูกสมอครับหรือว่าบักสมหม้อครับพี่น้องครับนี่ สมหม้อครับ แล้วก็ยับมาอีกจักหน่อยนี่ครับ สมอีหลีครับพี่น้องครับกินสมก็คือบักนาวครับพี่น้องครับ บักนาว แล้วก็ปิดท้ายด้วย นี่ครับบักม่วงครับพี่น้องครับบักม่วงพันธุ์มหาชนกครับพี่น้องครับโอ้โหสุดสุดสมเลยพี่น้องบักม่วงพันธุ์เนี่ย โคตรสมเลยครับ โอ้ยเบามากแล้ว กินกับปลาแดก ปลาแดกบองนะครับพี่น้องครับแซ่บครับพี่น้องครับไปนี่มาครับพี่น้องครับมาลุยนำกันนะพี่น้องเด้อ มากินส้มนำกันครับ อากาศก็ ล่มว่อยๆแล้วพี่น้องบัดนี้ฝนสิมาบ่จัก นี่ครับเปิดงานโดยบักกอกน้ำครับพี่น้องครับกอกน้ำหน่วยใหญ่ครับครับผม อืมปลาแดกไหม เดี๋ยวหาตอนครับพี่น้อง พูดนะครับตอนปลาแดกครับพี่น้องครับ โอ้ยอ่อนซ่อน อื้อหือ โอ้ สุดยอดครับสุดยอดว่าพี่บัง กินต้อนปลาแดกน้ำพูดนะพี่น้อง สีกต้อนน้ำพี่น้อง อือหือ โอ้ครับ ปลาแดกปาน กระเดิดครับพี่น้องครับเบิ้งครับบัดนี้บักขามป้อมพี่น้องบักขามป้อมหน่วยใหญ่ครับครับพุ่งดู อ่อนซ่อนหน่วยบักขามป้อม อือหือ พูดนะครับบักขามป้อมหน่วยใหญ่ครับ กินกับปลาแดกพี่น้อง อือหือหมุนครับพี่น้อง คุยปลาแดกน้ำ คุยปลาแดกตอนพร้อม อือหือ อือหือ กินข้ามไหนกับจ้วยย่ำนั่นครับพี่น้อง เฮ้ย บักท่านครับพี่น้องบัดนี้บักท่าน อืม บักท่านผสมมาได้ครับ ท่านพ่อใดบักท่าน อืม ขยับมาทางนี้ยักน้อยครับพี่น้องครับ บักขามป้อมครับเออบักสมอครับพี่น้องบักสมมอ อืม บักสมมอครับพี่น้องครับหรือว่าลูกสมอบ้านเฮานี่พี่น้อง โอ้บ่แม่น ลูกสมอคนไทย นะครับคนภาคกลางเขาเอิ้นลูกสมอแต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นบักสมมอครับพี่น้องครับ อือหือขมได้บัด ผมต้องเจอครับตอนปลาแดกครับพี่น้อง ผมผมยังสิ ตอนปลาแดกตรวจเอาเลยครับบัด อือหือแซ่บ แซ่บแซ่บกำลังดี บักนาวครับบัดเนี่ย อือหือบักนาวฝานเปียก โอ้ย ดมแต่กินก็ถือว่ากระโสมคักแล้วพี่น้อง ตอนปลาแดก มุมเข้าไปเลยครับ กับเปียกบักนาว อือหือ โอ้ย โอ้ย ตาซื่นมากกอก น้ำกับตอนปลาแดกครับพี่น้องเนี่ย อืม อือหือ ว้าย ส้ม อ่าพี่น้องบัดนี้สุดท้าย สุดท้ายมื้อนี้โดยนี่ครับบักม่วง มะม่วงมหาชนกว่าซั่นพี่น้องมึงดู ส้มคัก โอ้ย อื้อหือ ว้าวตัว นี่พี่น้องตอน สวยเลยครับเนี่ย อื้อหือ อื้อหือ เมื่อไหร่พี่น้องเบิ่งตัวปลาแดก ซ่อนคัก แต่แซ่บแห้ง ครับผมสำหรับผลไม้รสเปรี้ยวมื้อนี้นะพี่น้องเนาะมีทั้งหมดอ่าหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกหกชนิดครับพี่น้องครับ อ่าผม ให้ บักกอกน้ำนี่ครับพี่น้องบักกอกน้ำนี่แซ่บกว่าหมู่ กินง่ายกว่าหมู่ครับพี่น้องครับบักกอกน้ำ กินกับปลาแดกนี่ เข้ากันดีครับพี่น้องครับ บักขามป้อมนี่ครับ ส้ม ส้มครับพวกครับบักนาวนี่บ่ต้องเว้าถึงครับ บักม่วงนี่แห้งคักครับพี่น้องครับ บ่ไหว อันนี้ก็โอเคครับอันนี้ก็พอได้เด้อครับนี่สมอนี่ครับลูกบักสมหม้อครับพี่น้องครับกับบักท่าน นะครับ ถ้าเป็นราชาของเปรี้ยวมื้อนี้กรุบกับกรุบกับมื้อนี้ก็ผมก็สิยกให้นี่แหละครับบักกอกน้ำครับพี่น้องครับ แซ่บ อืม ใส่ได้ครับพี่น้องครับ บ่ส้มหลาย ส้มกำลังดีครับอ้อๆกำลังดี โอ้ย เผ็ดครับพี่น้องครับทั้งเผ็ดทั้งส้ม ครับก็ขอบคุณนะพี่น้องเด้อที่เขามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะพี่น้องครับ คันฮักก็กดไลค์ได้พี่น้องเด้อถือใจก็กดแชร์เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับทางช่องบ่าวต้นผู้คุมไทบ้านนะครับ ก็ติดตามไว้นะพี่น้องเด้อติดตามกันโดนๆครับติดตามกันยาวๆเดี๋ยวก็สิมีคลิปจังซี่แหละพี่น้องกินแน่ไปนั่นไปนี่แน่นะครับพี่น้องครับมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับคลายเครียดในเวลาว่างๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเจอกันนะครับพี่น้องครับทุกวันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวกดติดตามกดเป็นกำลังแรงใจให้กับบ่าวต้นนะครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับสำหรับมื้อนี้บ่าวต้นไปแล้วครับสวัสดีครับ